ไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับข่าวของทางวัดพระธรรมกาย ได้จัดงานบุญเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารค่ะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดงานบุญเนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร วันสำคัญของคณะศิษยานุศิษย์ที่ได้มาแสดงความกตัญญูบูชาธรรมท่าน เพราะการบังเกิดด้วยรูปกายเนื้อของท่านนั้นเกิดขึ้นได้ยาก ภายในงานพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ใสสะอาด เป็นภาชนะรองรับบุญ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบ ปี บูชาธรรมหลวงพ่อธัมมชโย และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกายครั้งที่สาม เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโวเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งพิธีเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของคณะประธานผ้าป่า ได้อัญเชิญเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติกันทุกท่าน อย่างสงบเสงี่ยม สง่างามและศักดิ์สิทธิ์ โดยผู้มีบุญทั่วโลกได้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นจำนวนมาก ผ่านทางระบบซูม พร้อมทั้งได้ส่งใจมาร่วมประกอบพิธีกรรม ณ ศูนย์กลางพิธี จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย ใจ ให้ใสบริสุทธิ์ผ่องใส ในการรองรับบุญใหญ่ ในพิธีทอดผ้าป่า ที่จะเกิดขึ้นตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นกัลยาณมิตรสิริพรด่านวนิชและกัลยาณมิตรพรสวรรค์เต็มดวงจิต ผู้แทนลูกหลานหลวงปู่ และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ก่อนที่คณะประธานผ้าป่า และคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยใจที่ปลื้มปิติในการสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้ค่ะ และในโอกาสนี้ท่านประธานก็ได้เมตตากล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะบุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมทั้งร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
วันนี้รู้สึกปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานบุญใหญ่วันที่ สิบ เดือน สิบ ตุลาคมนะคะ เป็นเดือนแห่งการครบคล้ายวันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนีอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราทุกคนนะคะ และที่ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ ปีนี้ตรงกับวันออกพรรษา เป็นวันบุญใหญ่อีกวันหนึ่งนะคะ ทำให้ปลื้มใจมากๆ ตั้งใจมาจากบ้านตั้งหลายวันแล้วนะคะ ว่าจะต้องมาร่วมงานบุญนี้ให้ได้ เพราะว่ามาที่วัดพระธรรมกายครั้งใดก็จะรู้สึกว่าได้รับบุญใหญ่กลับไป รู้สึกว่าได้มาชาร์จพลัง โลกนี้นะคะ เต็มไปด้วยเรื่องร้ายแรงเรื่องไม่ดีเหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะข่าวกราดยิงข่าวฆ่ากัน เป็นเพราะว่าโลกขาดธรรมะค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่สดนะคะ ที่ได้นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กลับมาให้พวกเรานั้นได้ศึกษาเรียนรู้และปฏิบัติกันอีกครั้ง และวันที่ สิบ ตุลาคมวันนี้ปีนี้นะคะสำคัญยิ่งขึ้นไปอีกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่พวกเรานะคะ ลูกหลานหลวงปู่นะคะ ลูกหลวงพ่อหลานคุณยาย หลานหลวงปู่ทั้งหลายนะคะ จะได้มาร่วมบุญกันทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่สาม เพื่อสร้างอาคาร แปดสิบ ปีหลวงพ่อธรรมชโยของเรา ให้เป็นแหล่งศึกษาธรรมะจากทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะได้เห็นสาธุชนจากทั่วโลกเลยไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงผู้หญิงผู้ชายอะไรทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าจะฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วม ทุกคนฝ่าอุปสรรคมาเพื่อมาร่วมกันสร้างบุญใหญ่ค่ะทำให้โลกนี้นะคะน่าอยู่จริงๆเลยค่ะ
ส่วนในภาคเย็นได้ประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระผู้ปราบมาร โดยหลวงพ่อทัตตชีโวได้จุดประทีปโคมเอก ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมพิธีจุดประทีปบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปี และเพื่อแสดงความกตัญญูต่อมหาปูชนียาจารย์ และในค่ำคืนนี้ยังได้น้อมนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ขยายไปสู่ใจของชาวโลก ด้วยการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อให้เกิดบุญกุศล และความเป็นสิริมงคล ที่จะทำให้ประชาชนทุกคนทั่วโลก ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ในพิธีกรรมครั้งนี้ได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศมาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ผ่านทางระบบซูมค่ะ หลังจากนั้นเป็นพิธีจุดประทีป สองหมื่น ดวง เพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์ นอกจากนี้ยังมีการจุดประทีปเป็นภาพพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งจุดประทีปแปลอักษรเป็นข้อความภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และจุดประทีปเป็นภาพคณะสงฆ์ปฏิบัติธรรม และในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม เป็นการประกอบพิธีฉลองชัยสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรครบ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้าน หนึ่งร้อยสามสิบแปด จบค่ะ พร้อมทั้งประกาศเป้าหมายที่ยอดสวด สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้าน ห้าสิบหก จบ โดยจะมีการฉลองชัยชิตังเม ซึ่งตรงกับวันลอยกระทง วันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ